ย้อนคำทำนายหมอดูดังพูดถึงดวงความรักเวียร์เบลล่าฟังแล้วขนลุก ขณะที่ย้อนคำทำนายหมอตอกแตก A4 พูดถึงดวงความรักเวียร์เบลล่าในรายการตกมันบันเทิง ที่เคยทำนายดวงความรักของทั้งคู่ เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2564 โดยหมอตอกแตก A4 เผยว่า ต้องแอบกระซิบเบลล่านิดนึงว่า ถ้าวันหนึ่งตัดสินใจจะแต่งงานควรแต่งเลย เพราะถ้าไม่แต่งคบไปนานๆแล้วมันไม่แต่งสักที มีโอกาสสูงมากที่จะร้างรากันได้ แต่ถ้าแต่งก็จะได้แก้เคล็ด ส่วนการเคลื่อนไหวล่าสุดของเบลล่า ได้โพสต์อินสตาแกรมก่อนเกิดกระแสข่าวดังกล่าว โดยโปรโมทสินค้าแบรนด์ดัง มีคอมเมนต์จำนวนมากสอบถามถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นอย่างรัวๆ ไม่อยากให้เป็นความจริง พร้อมส่งกำลังใจจำนวนมาก ขณะที่เวียร์ก็เข้ามากดไลค์โพสต์ดังกล่าวของเบลล่าอีกด้วย อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะคะ และขอให้เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ